สวัสดีครับ EP นี้นะครับเราจะมาเล่าบทความนะครับ ความจริงนะครับที่ติ่งเกาหลีอยากบอกทุกคนนะครับ ความจริงของติ่งเกาหลีคืออะไรนะครับ เราชื่นชอบในผลงานและตัวตนของเขาไม่ใช่แค่หน้าตานะครับ ชอบไปได้ยังไงไม่เห็นจะหล่อเลยบางคนก็ถามนะครับ และพลาสติกเหมือนกันหมดแยกไม่ออกใครไม่รู้เป็นใครนะครับพระเอกหน้าตาแบบนี้นะครับ หลายครั้งที่ติ่งเกาหลีได้ยินคำพูดเหล่านี้จากคนที่ไม่ได้ชื่นชอบหรือไม่ได้เป็นติ่งเกาหลีนะครับ บางก็พูดด้วยความอคตินะครับ หรือบางคนก็ว่าติ่งเกาหลีชอบดาราศิลปินเพราะหน้าตานะครับ แต่รู้หรือไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้ติ่งเกาหลีชื่นชอบในตัวดาราศิลปินนะครับ ไม่ใช่เพียงหน้าตาหรือรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นนะครับ แต่เป็นความสามารถในการแสดงออกการวางตัวและผลงานมากกว่านะครับ ดังนั้นนะครับการที่จะมาวิจารณ์เรื่องหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกของดาราหรือศิลปินติ่งเกาหลีที่ชื่นชอบก็เป็นธรรมดาที่บรรดาติ่งนะครับ จะไม่พอใจกับการตัดสินคนพวกเขานะครับ รับจานวิจารณ์ในอนาคตนะครับ โดยไม่เคยได้ชมหรือผลงานความสามารถของเขามาเลยนะครับ